สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาค่ะ และนี่คือกิจกรรมงานความพิเศษของเรานะคะกับงาน Central Kids Day The Little Pirate ค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะแน่นอนว่าเราได้เนรมิตพื้นที่ลานกิจกรรมตรงนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้มาร่วมสนุกกับการตะลุยขุมทรัพย์ค่ะ ที่สำคัญค่ะงานนี้จัดกันทั้งหมด 5 วันเต็มๆนะคะ วันนี้วันแรกค่ะตั้งแต่วันที่ 11 แล้วก็จะอยู่กันไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมเลยค่ะ Welcome everyone to Central Kids Day, The Little Pirate at Central Pattaya. And this event is held during the 11 to 15 January 2024. And we have prepared many special activities for your kids to enjoy, such as a Pirate Themed Balloon Festival with more than 100,000 balls. หลายๆคนแอบเดินมาถามว่า เอ๊ะ อยากให้น้องๆมาเล่นบอลลูน อยากให้น้องๆมาระบายสีตรงนี้เสียเงินหรือเปล่า อันนี้ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยย้ำเลยนะคะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Central Life X นะคะ So ladies and gentlemen, this station here over there is a painting workshop for your kids. And so I would like to invite everyone to download Central Life X application to join this event for free and enjoy your time. And if you download Central Life X application, you will get our snacks and painting paper, and you will play a ball pool นะวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ยมาร่วมสนุกกับทางบ้านบอลเนี่ยตรงนี้ก็คือสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวค่ะทุกท่านคะ